เดี๋ยวแม่ดูหน้าดินิกกี้เงยหน้าขึ้นเร็ว <laughs> หันให้เพื่อนๆดูเร็ว หันให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ ไหนขอดูเพื่อนๆดูหน่อย <laughs> นี่นะน้องๆ เดี๋ยวแม่จะใส่ของเล่นลงไปในอ่างน้ำนี่นะ เดี๋ยวแม่จะให้น้องนิกกี้งมหาของเล่น อ่ะใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย นิกกี้สวัสดีครับ วันนี้น้องนิกกี้จะพารถดำออกไปลากเล่นข้างนอกนะครับ ไปกันเล
ไปเลยไปกันเลย
ย เอามาเลย เอารถดำลากเชือกออกมา <laughs> โอ้ นี่ลากออกมาแล้ว ไปกันเลย อุ้ย อันนี้คืออะไร
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
อันนี้คืออะไรเนี่ยน้องๆ
คือ
ทำไมรถเปื้อนอย่างนี้เอาออกไปเล่นอะไรมาเนี่ย นิกกี้เอารถออกไปเล่นอะไรเปื้อนๆมาครับเนี่ย อ๋อ ดูดิ นี่ โอ้ยดูไม่ออกเลยว่ารถเป็นรถอะไรนะเนี่ยทำไมมันเปื้อนแบบนี้ล่ะ ฮะ เราต้องเอารถไปล้างก่อนแล้วนั่นน่ะดูสิ มือก็เปื้อนดูดู เปื้อนเป็นทางเลยไหนแม่ดูมือสิ โอ้ยนี่นะ มือเปื้อนเป็นสีน้ำเงินเลย อ่ะเดี๋ยวเราเอารถไปล้างกันก่อนนะเอารถล้างกันก่อนแล้วเราค่อยเอารถออกไปลากเล่นนะ นี่เดี๋ยวแม่เอากะละมังใส่น้ำให้ จะได้ล้างรถ นี่ อันนี้กิ๊จับสายยางไว้ เอาเอาสายยางใส่ในกะละมังไว้นะ แม่จะเปิดน้ำให้แล้วนะ นี่เอาน้ำใส่กะละมังให้เต็ม แล้วเดี๋ยวเราเอารถที่มันสกปรกสกปรกมาล้างนะ โอเคป่ะ
โอเค
เออ
โอเค
นี่เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำเต็มก่อนนะน้องๆ เดี๋ยวเราเอารถลงมาล้างนะ เพราะว่ารถมันสกปรกมากเลยดูสิ เนี่ย
โอเค
โอ้ทำไมรถเป็นสีแบบนี้หมดเลยเนี่ย อืม ทำไมรถเป็นสีแบบนี้หมดเลย โอ้โห นิกกี้อย่าเพิ่งลงอย่าอย่าเพิ่งลง เอารถล้างก่อน เดี๋ยวเอารถล้างก่อนนิกกี้ค่อยลง
ฮัลโหลนะ
อืม
เอ๊ะ
นิกกี้หยิบไปล้างทีละคัน เออ เอารถคันนั้นไปล้างสิ ล้างดูสิ โอ้ โห น้ำเป็นสีฟ้าเลยน้องๆดูดิ โอ้ โหอันนี้มันคือรถอะไรเนี่ย โอ้พอล้างออกแล้วรถอย่างนี้เลย เป็นสีใหม่เลย อืม นี่ได้แล้วคันหนึ่งอันนี้กี้เอาวางไว้ก่อน เอาวางไว้ก่อน อ่า มาหยิบอีกคันหนึ่ง
อาลูดา
เอาคันไหน
อาลูดา
อ่า เอาไปล้างดูสิ โอ้ เขย่าแรงๆเขย่าแรงๆ <laughs> ไหนดูสิไหนดูสิออกยัง ไหนดูหน่อยออกยัง โอ้โหโอ้แรงเกินแรงเกิน ไหนแม่ดูดิ แม่ขอดูหน่อยดิ เอารถหายไปแล้วรถจมหายไปแล้ว โอ้ นี่ เราจะล้างออกให้รถเป็นใหม่ๆเลยนะ นี่ อืม โอเค นี
โอเค่ โอเค
โอเค เอาเอาคันไหนอีก เอาคันไหนอีกครับ คันไหนอีกหยิบเลย
ดูมาปู
โอ้ เอาไปล้างสิ
ดูมาปู
ล้างสิ ล้างสิ ดูสิ นี่น้องๆ รถโม้ปูน
ดูมาปู
อ่า วางไว้ก่อน อ่า ต่อไปเอาคันไหน
อารมณ์ใช้ดีลุม
โอ้รถไถดินเหรอ
ลุม
อืม ไปเอาไปใส่สิ เอาล้างเลย ล้างเลย ดูซิว่าสีจะออกมาเป็นยังไง ล้างความสกปรกออกไปสิ มันเป็นสีฟ้าเลยนะน้องๆดูดิ นี่ นี่รถไถดิน รถบดถนนใช่ป่ะ รถบดถนนน่ะ อ่ะ ต่อไป ไปเอาคันไหน
อันนี้
อืม อันนี้เอามา อันนี้คืออะไรอ่ะ รถอะไรอ่ะ เอามาใส่ดูสิ
แล้วเราจะดูสิ
เออ
ดูสิ
ใส่ดูสิ เขย่าเขย่าดูสิ นี่รถอะไรเนี่ย รถอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
อืม รถอะไรเนี่ย
เนี่ย อะไร
นี่ อันนี้คือรถอะไรครับ
คือละ
รถโฟร์วีลใช่ไหม โฟร์วีล อ่า ต่อไปเอาคันไหน ต่อไปเอาคันไหนครับ หยิบเลยครับ
อันนี้
อันนี้เอามาเลยครับ มาเลยครับ เอามาใส่น้ำมาเร็ว เอามาเขย่าสิ เออ นี่อันนี้คือรถอะไรเนี่ย รถทหารเหรอรถทหารแบบมีลำโพงเป่าประกาศด้วยใช่ไหม นี่ อ่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน้ำอีกสักรอบนึงก่อนนะเพราะว่าน้ำมัน สีน้ำเงินเกินไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน้ำก่อนนะ โอ้น้องๆดูน้ำเป็นสีฟ้าเลยเทลงท่อ นี่ ว้าว ว้าวลองดูดิว้าว ว้าวดูดิ น้ำเป็นสีฟ้าเลยอ่ะ ดูกระมังเราดิโอ้โห มาเราเปลี่ยนน้ำเสร็จแล้วน้องๆเดี๋ยวเราจะมาล้างคันที่เหลือกัน โอ้ไหนเอาใส่ลงไป
จุ่ม
จุ่มล้างน้ำออกสิ โอ้ดูรถไฟโทมัสโอ้ นี่ นี่ นี่
กินบู
นี่สีน้ำเงินบู้เลยน้ำเรากลายเป็นสีน้ำเงินอีกแล้ว
เย่เย่
อืม นี่น้องๆรถไฟโทมัส อันนั้นรถอะไรอ่ะ รถเก๋งเหรอ
กินได้
อืมไหนลองล้างออกสิ ล้างออกสิลองล้างออกสิ อันนี้กี้เอารถไฟโทมัสใส่ไว้ในรถดำ โอเค โอเค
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 อันนี้กี้เอารถเก๋งฮุนไดเอารถเก๋งไปใส่ไว้ในนั้นก่อน โอเคนี่อ่ะแล้วเอาอันนั้นมาล้างอันนั้นรถอะไร
คารา
โอ้ไหนล้างสิ ล้างออก ล้างออกเลย ว้าวดูดิ น้องๆดูดิว้าว นี่
เย้
เสร็จยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้อีกหน่อยนึง ตรงนี้อีกหน่อยนึง โอ้เปื้อนๆเลย
โอเคครับ
โอเคเสร็จแล้วค่ะไปใส่ไว้ในรถดำเลยครับ โอเค เอาเหลืออีกสองคันเหลืออีกสองคันนำมาล้างน้ำ
อะไร
อันนั้นรถอะไรอ่ะ <laughs> ดูไม่ออกเลยใช่ไหมลูกมันมันดำจนดูไม่ออกเลยใช่ไหมลูก เออเอา อันนี้ นี่ นี่ นี่โอ้น้องๆดูดิรถอะไรเนี่ยรถขยะใช่ป่ะ นี
ดูดม่
รถขยะอ้าวรถขยะใส่รถดำไว้ก่อน
อาคาระ
โอเค นี่คันสุดท้ายแล้ว อ่าเอามาเอามาล้างดีๆ
ดีดี
โอ้ดูน้ำเราเป็นสีน้ำเงินอีกแล้วน้องๆดู อ่าเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวเราจะล้างอีกสักน้ำหนึ่งนะให้น้องนิกกี้อาบน้ำไปพร้อมกันเลยอ่ะเดี๋ยวแม่เทน้ำให้ก่อน เอาใส่ไว้ใส่ในรถดำโอเคเดี๋ยวแม่เทน้ำโอ้น้องดูสิ อ่ะนิกกี้เทสิเทกระมังมาสินิกกี้เทมาเลย ฮึบ ฮึบโอ้โห ว้าว โอ้สีน้ำเงินบลูเลย โอ้สีน้ำเงินบลูเลยอ่ะเดี๋ยวล้างเดี๋ยวล้าง อ่ะกี้กี้หยิบรถมาลงน้ำอีกรอบนึงเลยลูกมาแม่ใส่น้ำให้อีกรอบนึงละมา
หมุน หมุน ตามหมุน หมุน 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 แล้วบุตรนะ เย้ โอเค
เออ อืม ถูรถเลยถูรถเลย โอ้รถเราสะอาดเลย อืม โอ้รถจมน้ำหมดเลยเนี่ย รถจมน้ำหมดเลย
เอาไปเอา
ไปเอาไป พี่จะลงน้ำเหรอ เอามาให้แม่นี่เดี๋ยวแม่ขัดให้ เอามาให้แม่เดี๋ยวแม่ขัดให้โอเค เอารถดำมาใส่ดิ
ใส่
ใส่รถดำไว้ อันไหนขัดแล้วเราใส่รถดำไว้ โอ้โอ้โอ้
เรือ อืม ที่อยู่ใจลงนะ ใจลงนะ เจ๊พับเป็น รถเย็น
กี้ลงน้ำแล้วเหรอกี้ลงน้ำแล้วเหรอ
อืม ขนม
ไหนอีกคันโอ้มีอีกคันหนึ่งโอ
เราไปชม
้ เออรถไฟโทมัส โอ้ลงน้ำสีน้ำเงินเลยเหรอชุดก็สีน้ำเงินลงน้ำก็สีน้ำเงินเลย เดี๋ยวให้นิกกี้หาของในน้ำดีกว่า ให้นิกกี้หยิบของในน้ำดีกว่าดีไหม
โอเค
โอเค
ค่ะ
นี่นะน้องๆเดี๋ยวแม่จะใส่ของเล่นลงไปในอ่างน้ำนี่นะอ่างน้ำของเราเป็นสีน้ำเงินแล้วนะมองไม่เห็นแล้วนะเดี๋ยวแม่จะให้น้องนิกกี้งมหาของเล่นอ่ะใส่ลงไป ใส่ลงไปเลยให้ของเล่นมันจมลงไปในน้ำแล้วเดี๋ยวให้น้องนิกกี้หา อ่ะกดลงไป กดมันลงไปในน้ำ กดมันลงไปเลย กดมันลงไปกดมันลงไปกดมันลงไป โอเคหาเลยหาเสร็จแล้วก็หยิบใส่ไว้ในรถดำอ่ะมาใส่รถดำทีละชิ้น รถดำมารอรับของเล่นแล้วครับ ใส่มาเลยครับ โอเค โอเค หยิบใส่มาเลยครับ เออหยิบใส่มา
อะไร
รถ รถวิวอด้วยป่ะ อ่ะมาใส่
เราเวียว
อืม
เราเป็นเวียวเวียวเวียว
โอเค
เราใช้
เอาไปตากแดดแล้ว เออใส่ในรถดำ ใส่ในรถดำเลยเดี๋ยวแม่จะเอาไปตากแดดมีอีกไหมง่ายๆไงเห็นนั่นน่ะ หยิบขึ้นมาเลยใช่ปะ ใช่ปะ ไม่ <laughs> ดูหน้านิกกี้เงยหน้าขึ้นดิเดี๋ยวแม่ดูหน้าดินิกกี้เงยหน้าขึ้นเร็ว <laughs> ไว้หน้าเป็นงั้นไหนมาให้แม่ลูบออกดิ ไหน ให้แม่ลูบหน้าออกให้เร็วไหนหันมาอีกดิหันให้เพื่อนๆดูเร็ว หันให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ ไหนขอดูเพื่อนๆดูหน่อย <laughs>
อาจารย์เด
เออเอามาตากแดดเอามาตากแดดเอาใส่รถดำมาเลย มีอีกไหมมีอีกเปล่าหมดยัง
อีอี
มาเอามาใส่รถดำ มาแม่จะเอาไปตากแดดแล้ว อืออือโอเค
อะไร
โอเค
รถทหาร
เออรถทหารเอามาใส่รถดำเดี๋ยวเอาไปตากแดด อืมโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอามาตากแดดตรงนี้เลย อ่ะน้องนิกกี้บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องนิกกี้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ
NickyNan Channel